เอ่อ ถ้าหากหนูโดนจับ พี่น้องประชาชนไม่จำเป็นจะต้องออกมาสู้เพื่อเรา ไม่จำเป็นจะต้องออกมาสู้เพื่อคนที่อยู่ในเรือนจำ แต่จงออกมาสู้เพื่อความถูกต้องเพื่ออนาคตของตัวเอง เราจะยอมได้อีกไหม ให้รัฐมาบังคับใช้กฎหมายที่มันไม่ถูกต้องแบบนี้ เราจะยอมอีกไหมที่จะให้รัฐมาจับคนที่ อืม มันพูดยากเนาะ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในอำนาจของตัวเองเข้าไว้ ประเทศนี้เป็นของประชาชน ขอบคุณค่ะ
อย่างหนึ่งที่ พี่น้องหลายๆคนจะต้องเข้าใจไว้เลยเนี่ยก็คือว่า เราอ่ะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของประเทศ อันเนี้ยต้องมั่นใจว่าเราเป็นเจ้าของประเทศ และเรามีสิทธิ์ ที่จะพูดถึงความไม่ไม่ชอบมาพากลในประเทศนี้ได้ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรอคอยใครละ เมื่อเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราสามารถพูดได้เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะมันอาจจะดูซบเซาไปบ้างแต่ว่าการเมืองไทยของประเทศไทยเนี่ย มันไม่เหมือนก่อนอีกต่อไปละการเคลื่อนไหวในปีที่แล้วเนี่ยค่ะมันทำให้การเมืองไทยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนกล้าพูดมากขึ้นคนเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองมากขึ้นประชาชนเรามองเห็นว่าปัญหาที่แท้จริงแล้วที่มันอยู่คู่กับการเมืองไทยเป็นเวลานานนั้นคืออะไร และเริ่มตั้งคำถาม เริ่มถกเถียงกัน เริ่มทำความเข้าใจกัน แล้วก็เริ่มหาแล้วว่าอะไรล่ะที่จะเหมาะสม ซึ่งเนี่ยคือการพัฒนาแล้วมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆ หมายความว่า มันจะไม่มีวันหยุดอะค่ะเมื่อตาสว่างแล้วมันมันมันจะไม่กลับไปมืดบอดอีก ถ้าพี่จะถามว่าประชาชนจะออกมาสู้เพื่ออะไร หนูว่าอย่างหนึ่งอะที่ต้องทำคือออกมาสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง อย่างน้อยๆตอนนี้ รัฐได้ริดรอนสิทธิ์ของเราไปหลายอย่างมาก เราอาจจะมีข้อเรียกร้องก่อนหน้านี้ที่เป็นธง แต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นแน่ๆตอนนี้คือความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในสังคม แล้วรัฐพยายามกัดกินเรามาเรื่อยๆกัดกินเราตลอดเวลา รัฐดูถูกเรา รัฐทับถมเรา ดูถูกประชาชนเหมือนว่าประชาชนไม่มีแรงสู้ ซึ่งหนูคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่คิดผิดมาก วันหนึ่งจะได้เห็นว่าประชาชนมีแรงสู้ ประชาชนทุกคนยังสู้ยิบตา แล้วเมื่อ รัฐพยายามจะริดรอนอำนาจของเราอย่างเต็มที่เราก็จะสู้อย่างเต็มที่เหมือนกัน หนูว่าหนูคงเลือกอิสรภาพทางความคิดนะ หนูคงไม่ยอมให้ใครมากำหนดความคิดหนูอะว่าหนูคิดอะไรได้หรือไม่ได้ สิ่งนั้นคงจะเป็นสิ่งที่หนูอึดอัดมากๆเลย คือการ การที่เราไปกำหนดว่าให้ใครคิดหรือไม่คิดอะไรเนี่ย มันคือการละลาบละล้วงมากเลยนะคะ <laughs> มันคือการแบบก้าวก่ายชีวิตอะมันคือการก้าวก่าย ความเป็นปัจเจกของคนอะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้น ทุกๆคนมีความเป็นปัจเจกของตัวเอง ทุกคนควรจะต้องมีเสรีภาพในการคิด เสรีภาพแม้กระทั่งการเสาะแสวงหาความสุขในชีวิตของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องมี จริงๆสิ่งที่หนูอยากบอกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ คือก่อนหน้านี้เรายังคงยึดติดกับความกับคำว่าแกนนำเนาะ อยากให้มองอย่างนี้ว่าทุกๆคนที่ออกมาสู้อะค่ะ เราออกมาสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง ออกมาสู้เพื่ออนาคตของเรา เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีใครด้อยไปกว่าใคร แม้แม้ว่าจะเป็นคนที่ทำงานหน้าบ้าน คนทำงานหลังบ้าน คนที่ออกมาเป็นคน support คนที่ออกมาชุมนุม ไม่มีใครด้อยกว่าใครนะหนูคิดว่า ทุกๆคนมี มีศักดิ์ศรีในการต่อสู้เท่าเทียมกันอะ ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเชื่อมั่นในอำนาจของเรามากน้อยแค่ไหนต่างหาก เราจะเชื่อมั่นใน ใน อำนาจของตัวเองว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหนกันล่ะ ส่วนตัวหนูเองหนูมั่นใจ ว่าการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล แล้วก็การพูดถึง ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมืองไทยเนี่ย ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสม เป็นเรื่องที่ควรพูด เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะต้องพูดเพื่อแก้ไขปัญหา จริงๆแล้วในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ประชาชนควรจะต้องพูดถึงประเด็นเรื่องสถาบันพระพระมหากษัตริย์เนี่ย ได้ทั้งในแง่สรรเสริญ แล้วก็ในแง่การวิพากษ์วิจารณ์ จริงๆต้องต้องพูดได้ทั้งสองฝั่ง จริงๆแล้วการพูดคุยถกเถียงกันการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะ มันคือการนำไปสู่การพัฒนาด้วยซ้ำ แต่ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวหยุดชะงักการพัฒนา เป็นตัวที่ไม่ทำให้การพูดคุยไม่สามารถนำไปสู่การปฏิรูปได้ ซึ่งหนูคิดว่านี้สำคัญมาก คือเมื่อรัฐไม่เปิดโอกาสไม่เปิดทางให้คนพูดคุยกันเพื่อนำไปสู่การปฏิรูป แล้วรัฐต้องการอะไร